ครับสวัสดีครับวันนี้คนนนท์ในสุพรรณก็มาอยู่ที่ วัด แจ้งศิริสัมพันธ์นะครับ พระนั่งเกล้าจังหวัดนนท์นะครับ เดินมาเดินเดินไปดูถนนคนเดินนะครับเป็นขายของพวกเกี่ยวกับ ของถมนะฮะ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเดินดูข้างในไป เป็นของที่ นะครับ
เวลาเมาเมาแห้งๆจบ ไม่ต้องชง เมืองชง ฉีกกินเลยฉีกกินเลย ในเพียให้ลอง แกะแล้วนะ แกะกินแล้วนะ เรียกร้อง เฮ้ยอร่อยจริงไม่อร่อยก็เรียก ไม่รอด
เป็นของ มือสองนะครับ ก็เยอะอยู่ หลายๆอย่างนะครับ
อร่อยปะล่ะ อ่าตัวนี้แปดสิบจ้ะ
เครื่องไม้เครื่องมือนะครับหลายอย่าง ที่ให้ นี่เป็นถ่าน ถ่านแบตเตอรี่นะครับ เป็นร้านมือสองนะครับ อืม
ถ้าเกิดเป็นทองเป็นทองคำในตอนนี้ทองแพงด้วย
ยาวยาวไปเลยนะครับ เยอะแยะไปหมด
ถือดีๆให้
นี่ก็เป็น เครื่องเล่น เทป ก็เป็นเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือ ของพวกช่างนะครับ โอ้นี่ก็เป็น ชุดไฟท้าย
ใครมาสวนร้อยห้าสิบนี่รีบขายเลย
นี่เป็นวิทยุเก่านะ โอ้โหโบราณมาก นี่ก็เป็นเครื่องฉายหนังรุ่นโบราณ เป็นเครื่อง นะครับหนังจระเข้ นี่เป็นเครื่องหนัง บลูทูธ ของมือสองนะครับ นาฬิกา นี่ก็เป็นเชือกดึง ดึงรถนะฮะก็เป็นสายน้ำดีน้ำเสีย นี่ก็เป็นพวก เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ พวกโทรศัพท์ อย่างนะ อืม นี่ก็เป็นสินค้ามือสองนะครับ
ต่อคำได้ไหมพี่
คาบู คาบูเครื่องตัดหญ้า โอ้ เก่าๆนะครับสินค้า โบราณนะนาฬิกาโบราณนะครับ ตะเกียง โอ เอ็ก โอ เป็น เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของโบราณนะครับ ครับ เอฟ ซี ก็มากันที่วัดแจ้งนะครับ วัดแจ้งสิริสัมพันธ์ ยาง สี่ล้อปิกอัพเลย สี่รูร้อย หลอดเครื่องหลอด นี่ก็เป็น ครับ อยู่ที่ ความต้องการของลูกค้านะครับลูกค้ามาดูเอาจะ อยากจะได้อะไรก็มาดูดูเอานะครับ เป็น สินค้ามือสอง
เดี๋ยวถ้าได้มานะ ที่ ไม่รู้นะถ้าได้มาเดี๋ยว
นี่เป็นหนังสือเก่านะครับ ว่า เป็นเครื่องมือ ประปา นี่ก็เป็น สินค้ามือสอง เครื่องปั่นไฟนะครับ โอ้เป็นเขียง นี่ก็เป็น เครื่องเล่น สินค้าเก่าๆเยอะนะครับ มาชิก มานะครับ ที่ตลาดวัดแจ้ง อืม ครับโอเคครับ สินค้ามือสอง นี่ก็เครื่องสำอาง นี่ก็สินค้าราคาถูก เป็นสิน มีหลายอย่างนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องใช้ ไฟฟ้าอะแดปเตอร์
พี่ไปเดินอีกนานไหม เดินอีกนานไหม ไปเดินอีกนานไหมคะ
นี่จะเป็นของเล่น เด็กๆนะ บางครั้งก็มีของเล่นแบบ พวกสังกะสีนะโบราณ นี่ก็เป็น เครื่องใช้ในครอบครัว หลายๆอย่างนะครับ มีครบนะครับ ต้องการอะไรก็มาเดินดูนะครับ
ปฏิเสธไม่ค่อยได้เลยพวกเนี้ย ลืมไปแล้วรสชาติมันเป็นไงวะเบียร์ ฮะ ลืมไปแล้วไม่ได้กินเลย เบียร์ต้องลองสองขวดเดี๋ยวรู้รสชาติเลย
เครื่องใช้ พวกปลั๊ก จานชาม นี่เป็นโมเดล รถสปอร์ต บี เอ็ม นะ ยังไม่มี อืม เป็นโมเดลนะครับ นี่ก็เป็น สินค้าที่ปาถะ แล้วแต่นะ บางทีบางคนก็เอาไปตกแต่งบ้าน นะครับ นี่ก็สินค้าที่ใช้ได้
เป็นชาร์จ
นี่
ดูได้จ้า
พี่จะอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้แปดสิบบาทครับ
โอ้ เป็นเสาอ่ะ
มันต้องเป็นวงล็อก
รับสัญญาณ เสารับสัญญาณ
ดูได้เลยจ้า
อันนี้ที่เป็นจะมาเป็นเฉพาะเสาอากาศใช่ไหม
ใช่ครับต่อ
อ๋อมันไม่ได้ตัว
สาวนี่ผมมีตัวตัวปิดโกโปรอะ
อ๋อ
รุ่นเดียวกันเลยนะแบ็คเซเว่น
แบนเซเว่น
มีมีตัว มีตัวปิดโกมโป
อืม โป โกโป
โกโป มีหมดนะครับงาน
อ๋อมีผมผมแกะออกก็หมด
งานโกโปรมี
ครับ
นี่ผมใช้ทำงานอยู่เต็มบ้านเลย
แล้ว
มีหน้าจอเพิ่มออกมามีขยาย
มี ไม่เคยมีเคยมีเคยมีพวกไวเลสของมือถือไหม
wireless มือถือ wireless มือถือไม่มีครับผมเป็นตัวตัวต่อนี้
อ่าไม่มีนะ อ่า
เคยมีขายหมดเกลี้ยงเพราะมันไม่ค่อยได้ใช้
อ่าครับ
ไม่ค่อยได้ใช้งาน
ครับ มีแว่นตานะครับ
แปดสิบบาท
นี่แผ่นเสียงนะครับ นี่ก็เป็นอะแดปเตอร์
ครับ เอาเก็บตังค์ครับ
ที่นะครับ สิ่งที่จำเป็นบางครั้งก็มีนะครับ ของที่ จำเป็นจำเป็นนะดูต้องดูนะครับว่า เป็นอะแดปเตอร์ที่ใช้กับอะไร นี่ก็จะเป็นแผ่นซีดี แผ่นที่ เออของแท้แต่ก็ เป็นหนังก็มีนะครับ นี่ก็เป็น ของเล่นเนาะ หลายๆอย่าง ของเด็กๆอืม ขอโทษนะครับ แว่นสายตา
พวกนี้มันก็มีปัญหา
ยาว
แต่มันก็มันมันมันต้องรู้
แล้วก็มีกล่องแว่นที่ น่าสนใจนะเป็นของ เสื้อผ้านะครับ ของห้างร้าน นี่ก็ ของกินเป็น พระ ครับวันนี้คนนนท์ในสุพรรณก็ ปิดคลิปแค่นี้นะครับวันนี้ก็ได้เวลา เวลาเก้าโมงพอดีนะครับครับต้องสวัสดีครับ